นิยามอย่างไรจึงเรียกว่าอันนี้ประชานิยมอันนี้สวัสดิการบางครั้งมันไม่ค่อยออกนะ
เอาง่ายๆ เอาง่ายที่สุดคือถ้าเกิดทำครั้งเดียวอะประชานิยมแน่ๆเลยเพราะว่าคำว่าสวัสดิการเนี่ยมันต้องมีความต่อเนื่องก็คือว่าเมื่อเราทำแล้วอะครับต้องมีความตั้งใจที่จะดูแลให้เขาได้ระดับพื้นฐานระดับเนี้ยคำว่าพื้นฐานเนี่ยมันสะท้อนถึงระบบอะไรบางอย่างที่อยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานคุณตกลงมาจะมีตะข่ายรองรับชีวิตคุณไว้สิ่งที่เขาประกาศมาเนี่ย
อืม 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 อืม
เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะทำให้ยาวนานแค่ไหน
อืมอืม
ถ้าเกิดตั้งใจจะทำยาวนานก็คือความตั้งใจที่จะให้สวัสดิการพื้นฐานเรื่องนี้แก่ประชาชนอย่างเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยบาทแล้วก็บอกให้ทุกคนอ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการพื้นฐานกอบศักดิ์ก็ต้องได้คุณสุทธิชัยก็ต้องได้แต่ว่า
ใช่ อืม ใช่ อืม
เมื่อทำไปแล้วเงินไม่พออันเนี้ยก็เป็นเป็นอุปสรรคข้อจำกัดแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมีความตั้งใจแต่แรกเริ่มเลยว่าจะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในเรื่องนี้บางอย่างนะครับเช่นพักหนี้เกษตรกร
อืมอืม ครับ อืม
อันเนี้ยไม่ใช่นี่เป็นการแก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าช่วยเหลือให้พี่น้องพอไปได้ในช่วงสั้นๆใช่ไหมครับแล้วก็ทำเป็นครั้งคราวแต่ว่าไม่ได้พักหนี้ทุกวันทุกปีต่อเนื่องไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกไงครับว่าเรื่องนี้อยากให้ดูเร็วๆง่ายๆว่าเขาตั้งใจให้กี่ครั้งถ้าเกิดเขาตั้งใจให้ครั้งเดียวเนี่ยอันนั้นก็เป็นนโยบาย
อืม ครับ อ่าอ่า อืม
one shot
ประชานิยมละอันนั้นเลยหรือว่าถือว่าเอาเอาความนิยมเฉยๆละเอาความนิยมไม่ได้สนใจ
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่า ใช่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 ดูแลดูดูแลเฉพาะหน้า